ว้ายคือว่ามันดึงน้องมันโคได้ดึงเดียวเนี่ย
เออ
ที่มันไปเดียวเนี่ยมันแม่นอัน
ไม่โคกำเขาบัดได้ไหลยูดไป
เออ
ไหลยูดไป
เอาละครับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับ ภารกิจของทีมงานรถเครนรถแบคโฮ กู้เจ้าแคทสามสองศูนย์ครับ ที่จมน้ำมาห้าวันเต็ม วันนี้ แน่นอนว่าจะขึ้นฝั่งแล้วครับ หลังจากหยุดพักไปนะครับ ทีมงานรถเครน นะโมเคนจากอำเภอพลทองจังหวัดร้อยเอ็ด
บ่อน เขาให้
มา
หมอกีซ่าโพด ชุดมาเนี่ย
ปฏิบัติการอยู่ที่โรงแป้งมันกาฬสินธุ์
ที่นี่ตกลงกับ
อำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ตกลงกัน ราคากัน
ช่วงเวลาตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วครับ
เขามาเมื่อวานนี้ เขาโทรมาหาเมื่อวานนี้
ดึงขยับอยู่นะครับ
มันได้รับปากเขา
ขยับแล้วนะครับ
เออ
ผมบ่รับปากได้ขั้นนี้
แต่ได้ขั้นใหม่
ขั้นใหม่ เดียวกับพ่อ เออเราเราเอาแต่ว่าจะมีไมโครคันนี้น้ำนี่
เอาละครับเตรียมตัวครับ เตรียมตัวลุยต่อ ค่ำมืดพอดี เริ่มค่ำมืดแล้วครับ
ผมว่านุ่งปูมลงมา
เอาแล้วครับ
ลงมาอีกจังหน่อยแล้วก็ใส่กำลัง
เริ่มดึงแล้วครับ เริ่มยก
ให้มันแห้งกระดึกกระดึก
เริ่มยกแล้ว
ก็ปุ้งกี้เลยปุ้งกี้อันเอาปุ้งกี้ดันขึ้นให้มันหนามันร้อยเนี่ย นี่
ซานี่ ทำการยกปุ้งกีให้ครับ ดันปุ้งกีให้หน้าลอย แล้วก็ใช้เครนยก
ไปแตกไปแล้วตีนแตกไปแล้ว ตีนแตกไปแล้ว
เอาละครับเอาละครับ
ตีนแตกไปแล้ว ไปไปกันรถไม่โค้ดึงมันไป อ้าวอ้าวเริ่มไปแล้วเอาเอาไปลุก เริ่มมูอยู่ไปแล้ว วันนี้ปุ้งกี้มาค้ำกันไว้ล่ะ ปุ้งกี้แม่โคค้ำกันไว้
ตีกันไว้
มันตีกันไว้มันก็เทตาก ไปมาดึงคันหนึ่งสูบนี้คันหนึ่งดึงของ มันก็ขาดพูดเลย
ร้อยเดี๋ยวนะแม่เอาซื้อโคตรจริง
เออรถไม่หน่อยเอาหุ่นมา เออเอาหวานเนี่ยเอาดึงเลย
ดึงเลยบาดนี้ดึงเลย
สั้นกันนี่สั้นไมโครนี่ดึงปุ้งกี้หงายขึ้นไปเลยดึงขึ้นยกไปกัน
บังเขาอะไรของหัวหน้าน่ะ เรื่องหู
กองเชียร์จะได้เฮหรือเปล่างานนี้
ดึงปุ่มจีเลยดึงปุ่มจีเลย
จับตาดูดีๆครับ แต่ว่ากองเชียร์ตอนนี้นั่งไม่ติดแล้วครับ
จำบ่นั่นแล้วมาประกอบรายการมันสิ แม่นมวย
เนาะเอาไมโครมาดึงเลยนะ
เสียงลุ้นตามกัน
โคดึงหน่อยนะดึงปุ่มจีลองเบิ่งนะ แตกอะมันแตกแล้วนะสายนะ ตอนนี้มันขึ้น ไปงัดเนี่ยมันค้ำกันไว้เลยเนาะคันหนึ่งด้านคันหนึ่งอะเออสันเฮ็ดทั้งเทิงทั้งสั้นนั่นแม่นสันโยกขึ้นทั้งสั้น
ยกขึ้นโพดนะครับ ยกขึ้นโพด
เอาแถวหลังปุ้งจีน่ะนะ แต่ใหญ่มันก็เล่นหัวคุณด้วยแหละ บ่ขยับบ่ขยับ
บ่ขยับ
บ่ขยับ
กองเป็นยังไงกอง
เกาะ
เกาะ
นั่นนะเกาะเกาะเอาสลิงเกาะเลยเอาเจ๊
ท่านก็เอาสลิงนั่นเอาสลิงอ่ะ
ขอแขนเลยขอเมื่อกี้เลย
เอาสลิงเกาะดีกว่า
เอาสลิงเกาะเกาะนั่นดึงเอา
หลุดอยู่ขับมันมันสุกกันไหวอยู่ ลองลองให้ไอ้นั่นเอาออกดูน่ะ
เขาดึงเวลาบานเอาเขาดึงเวลา
เอาเอาไปบังเขาบาดเนี่ย ปล่อยเลยเจ้าน่ะ บอกอยู่ โอ้ตีเลยกี่ดินน่ะ ไม่โค
เอาสลิงกอบกอบเมื่อกี้ว่าดีบ่
เอาสลิงนั่น ซึ่งนั่นยืด
เจ้าเนี่ยบอกนกขึ้น
มันบ่เห็น สรุปแล้วว่าชกห้าสิบหกสิบ
เฮ้ยก็เบิ่ง
ไงซื่อ
เร่งเครื่องเนี่ยเนาะ
โอ้ ไม่ขยับเลยครับ
โอ้ยมัน
บ่ได้ฮอด
มันไหลไปหยอดในโคดิ
กองเชียร์นั่งไม่ติดแล้วตอนนี้
โอ้ย นี่น่ะนะของคือเก่า ของโยกแขนขึ้นน้ำกำเขาน้ำหมด
อย่านั่นดึง ไม่ขึ้น ที่นั่นก็หิวไว้
รถเคนนี่
ว่าถ้ามันคลองเฟ้มได้บานนี้นั่น
เออมันจ่อเนาะ
อ้าวทีมงานบอกให้รถแมคโครนะครับ ขยับ
เกาะ เกาะเกาะเกาะเลยเกาะมือมันโหลดนั่นน่ะ
เอาสลิงเป็นหยังมาง่าย
เกาะทั้งเครื่องคุณ
เอาสลิงเป็นหยังคือมาง่าย
โอ้ยเอาสลิงนั่นน่ะ
เอาสลิงเป็นหยัง
เกาะกับเกาะทั้งเครื่องสันเกาะน่ะ แต่ว่าสลิงมันดึงหิวได้เนี่ยสลิง
เออ นั่น
ว่ามันโกด
โค้ด
เออ
ดึงอะไรเช่น
เกี่ยวแล้วครับ
พูดเห็นบอกไม่โคดึงซอยน้ำรุ่นปิ้งเบือกไป ไอ้ ไอ้
ข้ามโมได้
มันอยู่ไหน
เอา
เอออ่อนน้ำเนี่ย
ขอยังสั้นละ
บักบักใหญ่นั่นนะ
มันน้อยก็อ่อน
บักใหญ่น่ะมันสุดเลยบูมมันมันโยกขึ้น
สุดแล้วเอาสมุน พ่อมาอยากพัง หนอลงมาจะจำเป็นพันถุงไข่เนาะ แน่บอก
เอ็นหยอลงมาที่มันต่ำมันบกกระดกเลยมันบกกระดกแล้วหนามันเนี่ยไปหอดบ้านนั่น
ลุ้นหนักเลยครับ โอ้หลุด หลุดครับ
ลากก็เข้าอยู่ว่า
หลุดเมื่อสักครู่ครับ อ้าวเปลี่ยนข้างครับไปเกี่ยวอีกข้างหนึ่ง
ไม่มันต่ำกว่าหันเลย
อันนี้มันชุดแบบนี้แค่ขึ้นไว้ซ้ำนี่
มันสุดแล้วมีแต่ดึงดึงสลิงเขาซื่อๆเนี่ย ใส่แห้งดึงสลิงซื่อๆเอ็ดสลิงตึ้งๆเลยคอยตึงกระดกขึ้นเลยมันกระดุกแล้วมัน
อ้าวกลับมาฝั่งเดิมครับ
จะไม่ตีลังกาเลย
ยิ่งขึ้นเครื่องยิ่งขึ้นนะเนี่ยในขั้นไง กูยิ่งขึ้นมันสิลอยกว่าเนาะ
เอ็น ตอนนี้มันพอโยกได้ดิ
เนาะ
โอ้ยเอามาประกอบ
โอ้หลุดอีกแล้วครับ หลุดอีกแล้ว
แกนมองรถก็ไม่แกน
ตอนนี้ปลดสลิงแล้วครับสำหรับฝั่งของเคนห้าสิบตันครับ
เพื่อนมันหาที่ตันพอดึงกระดกขึ้นได้เลย มันยิงกันดีนะเนี่ย
กองเชียร์ กองเชียร์นั่งไม่ติด
อลีถึงเอาแต่เฮง ดึงสลิงขึ้นไปซื่อๆมันโมได้
น้ำเนาะ
กองเชียร์ฝั่งนู้นไม่รู้ ตื่นเต้นหรือเปล่านะครับแต่กองเชียร์ฝั่งนี้นี่รู้สึกว่า
มันต้องเร่งเครื่อง
ตื่นเต้นมาก
มันย่ำลอกเสร็จอัน เอาสลิงเป่าลอกดึงขึ้นเหยียบคันเร่งตัวหรอ มันมีเสียงมั้งอ่ะ
กองเชียร์ฝั่งนี้นี่ดุเดือดมากครับเพราะว่ามุมนี้มันเป็นมุมกว้างมันเห็นหมดเลย
เหยียดลงมาที่เลยดึงสลิงขึ้นไปเลยยิงบูมขึ้นทั้งหมดมันก็กระทบขึ้นเลย
ฝั่งโน้นนี่เป็นฝั่งที่ปฏิบัติงานนะครับฝั่งฝั่งที่เดินอยู่ฝั่งโน้น
เออเอาลงมาจากที่
เออนี่ละ
ลงมาจาก
อ่า
งานจังซี่ละ
ที่เลยก็ยิงบูมขึ้นว่ะ
อันนี้ก็ยก
เสียเติมก็มาแล้วนะครับ
ยกเครื่องสูบน้ำ
เสียเติมเดินเมื่อสักครู่นี้
เอ้ยแววเบียร์มัด
แจ้งข่าวนิดนึงนะครับรถแกนี่ขึ้นแล้วครับ
ผู้บาท
แคทสามสองศูนย์ของเสียเติมที่จมอยู่ที่
ไปจงอัน
ครับลุง
ดึงรถ
อำเภอดอนจานครับ
ใส่อันแนว
หน้าเทศบาลดอนจานนะ ขึ้นแล้วนะครับ
ลูดเข้าไปหมดหันแล้วก็ยก ยิงดันขึ้นผมว่ามันสิลอยอยู่นี่
พอขึ้นแล้วแกก็เดินทางมา
มันจะขอเจ้าวันหนึ่งสองสาม
ให้กำลังใจ
ห้า
ทีมงานเสียจิกันต่อนะครับ
ถ้าว่าตีบ่ถึงมันบ้านนี้ใกล้แล้วบัดยังเอาขึ้นบ่ได้อยู่
หมดต้นมะพร้าวประมาณห้าหกต้นครับ
ว่าจังได
เขาก็จะเอาลงลากลงมานี่ให้มันเสียงจักหน่อยเห็นญาติมันบ่มีแฮงส่งขึ้นแม่นบ่ล่ะ
เสียเติมบอก กู้อยู่หนึ่งวันเต็มๆครับ หนึ่งวันหนึ่งคืน
แล้วสิมันยกเครื่องสุดน้ำ
โอ้ยเอาเครียดสามมีสร้างจับตะกะแตนมาเอามา
อ้าว
มาอันยกเครื่องสูบน้ำอยู่เคสสามสิบตันเขาอื่นสร้างจับตะกะแตน
แล้วคือว่า
รถบูมลงมาครับสำหรับฝั่งรถเคน น่าจะเป็นการทดสลิงใหม่หรือเปล่า
รถไปรีบไหม มันยาวบวช
มันฮะ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ตั้งโดนตั้งนั่งแล้วพวกมันบวช
เทียนใครหรอเทียนมีไฟเทียน
อ้าวพักดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อนนะครับ
เดี๋ยวมาสักเปิดแล้วแม่นบ่
มีขวดได้หลอดเดียวนี่แหละอ้า
เออทำนี่แหละของที่เดียวละ
อันนี้ก็โรงงานอนุเคราะห์
มันจะเห็นซัก
แต่แต่มันสิขั้นเขียว
นี่บ่
แต่ว่ายอมแต่ว่าคนขับบ่มาใกล้เลย
ยายา
คนขับบ่มาใกล้
ยาอยู่เหรอ
มีไฟอย่างนี้เรามีไฟก็มีอยู่ดิ
รุ่นซุ่มไหนไอ้ ไอ้แพท คนน่ะรุ่นซุ่มไหนรุ่นผมอยู่บ่
ไม่มันรุ่น เออรุ่นทุกตัวเลยล่ะ
บักหยัง
เป็น
หูจักของผมน่ะรุ่นเขาบ่เรียนน่ะรุ่นเขาบ่จ้อยเขาบ่ที่
โอ้ยบ่เลี้ยว
น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ
คนละรุ่นมันรุ่นเด็กน้อยกว่า
มันเคยมา
น่าจะเรียบร้อยแล้วสำหรับการ
เออ มันรุ่นน้อยกว่า
ทดสลิงนะครับ
มันไม่เป็น
ทดสลิงให้หลายเส้นขึ้น
ขับรถลากก็ได้
เป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถเครนครับ
โอ้ยจอยๆหัวตูๆยาอะไร
มีขาดง มีขาดอนแล้วก็มีบาสดงครับ สามหนุ่มรูปหล่อ
ยุ่มดอก
ทีมงานรถเครน จากอำเภอโพนทองร้อยเอ็ด
ขึ้น
มันก็เป็น
แม่นบ่
นะโมเคน ดูกันยาวๆครับ
เออเสียงเด็กที่นี่ยังไข่อยู่เนาะยังเสียงเด็กที่
เกี่ยวสลิงแล้วครับ เตรียมตัวครับ
เล่นอยู่นะ
เตรียมตัวลุยกันต่อ
ย่ามดึงมันแผ่วอยู่ มันโลด
ตัวตัวตัวนั่นเขาเอาไว้เฮ็ด ตัวดึงจะลิงกับตัวก็ยำ
ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วครับ
งานเก่า
ใช้เวลาครับ ทุกขั้นตอนเนี่ย ค่อนข้างใช้เวลา นี่เราเกาะติดกันมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เที่ยงวันยันเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวครับ
ดึงม้วนสลิงเขา
โอ้โหครับ ดูสังเกตดูดีๆครับน้ำพุพุ่งอีกแล้วครับ
พญานาคพ่นอีกแล้ว
รถเครนห้าสิบตัน
มันไปแต่ในแมคโครนี่จะดึงแมคโครดึงมันเลยกันโรคดากไว้นั่นเนี่ย
อ้าวรอบนี้ไปหรือเปล่า
เฮ้ยอีกละ เฮ้ยพญานาคพ่นอีกแล้ว พญานาคพ่นอีกแล้ว
<laughs> พญานาคอยู่ไหนป่ะ
เดี๋ยวนะ
เช่นหาสิบตันดิ
ครับ โอ้ยคนไหนไปไหนมาไหนล่ะ
ฉายาจาก กองเชียร์ฝั่งนี้นะครับ <laughs> พญานาคพ่นควัน
เอาอย่าเป็นพญานาคคนคนมาเบิ่งเด้อโลงแป้งกาฬสินธุ์
เอาไปไหนพี่แก่แล้วไหนบ่ได้รู้เรื่องเลย ว่าจะวิ่งแก่กันบอกบ่ได้รู้เรื่องกันเลย
โลงแป้งคำบงคำบงกาฬสินธุ์เออโลงแป้งคำบงเออ
เขาได้เขาได้
ดาบล่ะ นอกล่ะ
อ้าว รถคันไหนเอ่ยดับ
ห้า
ห้าสิบตันบ่
ห้าสิบครับ
โอ้
มีไฟหลอดหนึ่งอยู่หาว่าเพิ่นบ่มีไฟ
ห้าสิบตันนะครับ
เป็นบ่เป็นบ่ได้ชาวอยู่ไปทางเพิ่น
มืออื่นยังมาดึง
ดับเลยครับ
น่ะ
ควันพุ่งเลย
จริงไว้ห่างละ ก็ได้ละดึงละ
ควันพุ่งครับ
ขึ้นกระตามแล้วไป ยับพันหนึ่ง พันห้าสิบ
ดับเองหรือว่า แกตั้งใจดับ
ดับเองเลยดับเองมันห่อน
โอ้
ตายแล้ว ว่าได้ดอกมันเดียว
จะบอกนะว่า นอกกลางอากาศ เคนห้าสิบตัน
ไปหาคนละ
ค่ำมืดอย่างนี้การสื่อสารกันนี่
หายังไม่แก่นะ
ลำบากแน่นอนครับ
ไปได้อยู่บ่
การสื่อสาร
พอเจ้าเจ้าอย่างอยู่พอพอไปเพชร
เอาเบียร์นั่นแหละ
คือนั่นแหละเพราะเจ้าเจ้าอย่างนี้บอก
ภาษาไม้ภาษามือแทบจะมองกันไม่เห็นแล้วครับ
คุณสอน
เอาหยัง
เบียร์นั่นเลย
แล้วนี่ดิ
แล้วอีกอย่าง ไม่มีที่ยืนด้วยนะครับสำหรับ ผู้ที่จะส่งสัญญาณ ไม่มีตำแหน่งที่จะเข้าไปใกล้เลย นะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่จำกัด
อีก
แล้วก็แคบมาก
จะมีปองไงกับปองไงเนาะมันยังมันยังได้กำไรนะไทยเฮา
ไอ้เพชรซื้อขนมปังมาให้
ขนมปังกับนมมาให้อันลุงทรงเนี่ย
เราเย็บพวงอะนะขนมปัง
อ้าวก็พัก พักเครื่องอีกแล้วครับ เคนห้าสิบตัน
เอาเอาเอาแบงย่อยน้ำผมนี่ก็ได้ซื้อขนมปัง
ขนมปังจากสองก้อนก็ได้
ดับไปเองเลยนะครับ หลังจากที่ทดสลิงใหม่แล้วก็ทำการ
มันจะเหมือนบ่ขาดต้องนะ
ยก
ของห้าสิบ
บ่ได้กินหรอกมันง่ายบ่ขึ้นเนาะขึ้นเท่ารถบ่ขึ้นไม่ได้
ฮะ
ยุติ
รถนี้ก็บ่
นะครับยุติไว้ สักครู่ก่อน
ที่วานวานว่ายุติการแสดงวันนี้
ยุติไว้สักครู่ก่อนนะครับผม
ถ้าถ้าแม่นเอาเอาสลิงดึง
มันบ่คือความคิดเฮาเขาบ่เฮ็ดคือความคิดเฮาเออเว้าง่ายๆเลยไป เขาบ่เฮ็ดแต่ท่าเดียว
ทิ้งไว้ท่านี้ครับ
บ่แก้ท่า ว่าง่ายๆเลย
เจ้าซานี่
ไอ้ มวยตีมา
ก็เกี่ยวพวกนี้อยู่อยู่ในท่าดึงนี่แหละครับ ส่วนเคนสามสิบตันก็ อยู่ข้างหลังพี่ซานี่ไปอีกนะครับค่อนข้างห่างเลยล่ะ ตำแหน่งนี้
โค้งเงือกปาก
เราก็ปักหลักเก็บภาพกันอยู่เกาะกลางน้ำนี่แหละครับสระตรงนี้แหละครับ
ขั้นไม้ขั้นนั้นขั้นเดียวนี่เรียบร้อยแล้วถ้าไม่โค้ง
ตามกันต่อคลิปหน้านะครับ ขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจะยุติภารกิจ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาว่ากันต่อครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ